สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก็พบกับรายการเรียลรีวิวนะครับอีกครั้งที่ Dreamclinicth ครับก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่เสริม Motiva ทรง Ergo หยดน้ำเนาะ350 cc นะครับก็ได้ ทรงใหญ่ประมาณ C ถึง D เป็นครับใหญ่แต่ก็โจทย์ก็คืออยากให้ดูธรรมชาติไม่ดูโป๊ะดูปลอมใช่ไหมครับอันนี้
ใช่ค่ะ
เราก็ได้อย่างนั้นสมใจเลยเนาะ โอเคแนะนำตัวเลยแล้วกันนะครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะชื่อปูเป้นะคะอายุ31ปีค่ะปัจจุบันก็เป็นพนักงานออฟฟิศนะคะก็ทำMotiva Ergonomic นะคะขนาด355นะคะค่ะทั้งสองข้างเลยนะคะก็ตอนนี้ก็ได้ประมาณสัก9เดือนแล้วค่ะ
อ๋อ 9 เดือนแล้วเนาะคุ่ณปูเป้ก็สนใจเสริมหน้าอกมาเพราะว่าจริงๆมีเหมือนงานอดิเรกไปถ่ายรูปถ่ายแบบบ้างอะไรเงี้ยเหรอครับทำ
ใช ใช่ค่ะ จริงค่ะจริงๆก็สนใจทำหน้าอกมาหลายปีแล้วนะคะแต่ด้วยความที่งานก่อนอันเนี้ยค่ะเราทำงานสนามบินซึ่งมันจะต้องมีการยกของหรือยกกระเป๋ามันไม่มีเวลาพักฟื้นแล้วเราเปลี่ยนมาเป็นงานประจำที่เป็นงานออฟฟิศเนี้ยค่ะเรามีเวลามากขึ้นเราก็เลยตัดสินใจว่าโอเคแผนเนี้ยเอากลับมาอีกครั้งหนึ่งดีกว่าก็เลยเริ่มหาข้อมูลจริงจังในการทำหน้าอกอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ เราก็แต่งตัวใส่บิกินี่บ้าง
ใช่ก็เวลาไปเที่ยวทะเล
ใส่ เสื้อตัวเล็กบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
นะ ค่ะใช่
ก็มันก็มีปัญหาว่าเนื้อมันอาจจะมีแต่มันอยู่ข้างล่างกองๆหน่อย
ก็โกย <laughs> โกยมาจากตะตุ่มอะไรอย่างเงี้ย
โกยซะหน่อย ทั้งที่ก็พอมีเนื้อบ้างก็ประมาณสัก 230 cc เนาะที่มีแต่ว่าก็มันก็ยังไม่ได้เยอะมากพอที่จะใส่บิกินี่สวยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะใช่
ก็เลยบอกเพิ่มอีกหน่อยแต่ก็ไม่ได้อยากได้แบบธรรมชาติมากนะคือไม่ได้แบบอยากได้คับบีอะไรประมาณนั้นเพราะว่านี่มันก็จะเกือบจะถึงบีแล้วเพิ่มอีก
<laughs> ค่ะ
นิดเดียวอาจจะ ไม่เปลี่ยนมากเลยอยากจะให้เปลี่ยนหน่อยแต่ว่าก็ยังไม่ได้อยากให้มันเป็นบล็อกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงกลัวเรื่องเป็นบล็อกยังไง
คือเราอะก็ยัง concern อยู่ว่าอยากใส่เสื้อผ้าแล้วก็อยากให้มันแบบใส่สายเดียวหรือเกาะให้มันสวยๆเป็นแบบ slope แต่ว่าเราอะเคยเจอที่คนที่เขาทำเป็นบล็อกเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันดูชัดเจนกันเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคือมีหลายที่เขาก็แบบโฆษณาว่าโอ้โหต้องเนินชัดต้องนมใหญ่จนติดแล้วก็เห็นเนินชัดๆขึ้นมาอย่างเงี้ยเราเห็นด้วยไหมว่าแบบจะมันอย่างนั้นคือดีที่สุด
อืมค่ะ คือ คือส่วนตัวเราไม่ได้ชอบอย่างนั้นนะคะแต่ว่าสำหรับคนอื่นเขาอาจจะชอบอย่างนั้นก็ได้แต่สำหรับเราอะค่ะเราอยากให้มันเป็นแบบสวยแบบธรรมชาติให้มันแต่ว่ามันยังพอมีหน้าอกที่ใส่เสื้อผ้าแล้วมันแบบดูโอเคขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็เลยมาดูรีวิวที่มาเจอที่ดรีมคลินิกเนาะเพราะว่าเน้นเรื่องของความธรรมชาติมากกว่าการที่จะให้เนินให้เป็นบล็อกเป็นขอบขึ้นมาเนาะซึ่งหลายๆที่เขาก็
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ชอบเขาทำแบบนั้นกันใช่ไหมแต่ว่าที่ดรีมคลินิกเราก็ไม่ได้ทำแบบนั้นก็เน้นว่าธรรมชาติทั้งจริงๆจะทำทรงกลมหรือทำหยดน้ำจริงก็ที่นี่ก็จะดูไม่ได้เป็นขอบมากนักอยู่แล้วเนาะเพราะเทคนิคที่ดีที่ยืดเนื้อให้ดีนะครับอันนี้
<laughs> อืม อืมค่ะ
ปูเป้เลือก Motiva Ergonomic เนาะเป็น
ใช่ ค่ะ
ทรงหยดน้ำนะครับเป็น
ค่ะ
ergo ที่มันปรับรูปทรงได้ซึ่งมันก็ข้อดีกว่าทรงกลมคือเนินอะยังไงก็ชัดแน่นอนอยู่แล้วถ้าเราใส่ใหญ่ได้ถึงขนาดที่ พอสมควรนะครับอย่างเคสนี้ก็ใส่355เนาะทำไปแล้วก็ มีปัญหาเรื่องของนมห่างใช่ไหมตอนแรกมีนมห่างแล้วก็เนื้อนมมันกองอยู่ด้านล่างเนาะถึงแม้จะมีนมอยู่230
ค่ะ
cc แต่ว่าเหมือนมันเนินมันไม่ค่อยชัดแล้วก็ออกข้างเพราะว่าคนเป็นอกไก่เนี่ยกระดูกจะยื่นตรงกลางค่อนข้างเยอะแล้วมันจะดันนมออกด้านข้างทำให้ร่องห่างอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็การใส่เทคนิคใต้กล้ามเนื้อ ไม่อาจจะไม่เหมาะคือใต้กล้ามเนื้อจะยิ่งทำให้นมเนี่ยดันออกข้างเยอะมากๆแล้วก็อาจจะโดน กล้ามเนื้อดันตก ก็ทำให้หัวนมมันชี้ผิดตำแหน่งได้นะครับก็ถ้าเนื้อเราพอเราเป็นคนมีเนื้อพอสมควรแหละวัดดูแล้วความหนาของเนื้อเพียงพอนะแล้วเนื้อเดิมก็มีตั้ง230 cc การทำแบบ subfascial เนาะเหนือกล้ามเนื้อแต่ว่าใต้เยื่อหุ้มกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำให้ดูสวยธรรมชาติได้ร่วมกับเทคนิคที่เรามีการยืดเนื้อเรามีการส่องกล้อง
ค่ะ
แล้วก็ มีการจัดทรงเนื้อให้ดีนะครับแล้วอีกอันหนึ่งที่มีปัญหาอันหนึ่งที่หมอตรวจแล้วเจอว่าเนื้อนมตรงกลางอ่ะมันมีความหลวมนิดนึงถ้าเราใส่ใหญ่เกินไปมันจะชนเป็นนมแฝด ถ้าเราไม่มีการไปเย็บล็อกเนื้อตรงกลางเนี่ยมันก็จะไม่เป็นมันจะไม่ได้ร่องแบบนี้นะครับ ร่องที่ดีจริงๆเนี่ยมันก็คือ1นิ้วมือวางได้นะครับไม่ใช่นมที่ติดนะอย่างบางคนโดนหลอกว่า ทำใหญ่ต้องติดอย่างเงี้ยคือถ้าไม่ใส่บาร์แล้วนมมันยังติดเนี่ยตอนใส่บาร์บางครั้งนมมันจะติดกันเป็นแฝดไปเลยกลายเป็นลูกเดียวกัน ถ้าตอนไม่ใส่บาร์หรือบาร์ที่มันไม่ดันอย่างเงี้ยนะครับมันก็ควรจะมีร่องนิดหนึ่งหนึ่งนิ้วมืออย่างเงี้ยวางได้ เพราะว่าเวลาใส่บราเนาะดูรูปเวลาใส่บราเขาดันบรามันจะมีหน้าที่ดันนิดนึงมันก็จะชิดพอดีสวยนะครับเพราะฉะนั้น การดูรีวิวดูรูปเนี่ยต้องดูทั้งแบบใส่บราแล้วก็แบบไม่ใส่บราเพราะว่าส่วนใหญ่หลายๆที่เขาก็ เอามารีวิวแต่ตอนใส่บราสวยเขาไม่ได้ดูหรอกว่าตอนถอดมันห่างออกไปเยอะเกินไปหรือเปล่าหรือว่าตอนถอดมันก็ยังแฝดหรือเปล่าเราต้องดูรูปตอนที่ไม่ใส่บราไม่ใช่ใส่บราดันอย่างเงี้ยเรียกว่าบราที่ไม่ได้ดันนะครับ ซึ่งของเราเนี่ยก็จะพบว่ามันไม่ได้ล้นออกข้างมันไม่ได้เกยเข้ามาตรงกลางเนาะแล้วก็เรื่องของเนินที่สำคัญเลยเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นหยดน้ำบางคนแบบกังวลโดนเขาหลอกมาว่าหยดน้ำทำไม่ดีทำแล้วกลายเป็นเนินขึ้นมาข้างบนดูปลอมดูโป๊ะอะไร ดูไม่ใช่หยดน้ำทำให้ไม่มีเนินขอโทษหยดน้ำเนี่ยทำให้ไม่มีเนินบางคนบอกว่ามันคล้อยเกินไปซึ่งจริงๆมันไม่ได้คล้อยเกินมันทำให้ดู
<laughs>
slope ดูธรรมชาติ ข้อดีของทรงหยดน้ำของ Ergo เนี่ยมากกว่าทรงกลมก็คือ1มันนิ่มกว่านะครับ2มันก็ธรรมชาติเนาะปรับรูปทรงได้ตามการเคลื่อนไหว ข้อ3ก็คือมันทำให้แผลเล็กลงได้มากกว่านะเพราะว่าซิลิโคนที่นิ่มมันทำให้ใส่ผ่านรูแผลได้เล็กกว่านะครับ แล้วก็ข้อ4ก็เรื่องของการรับประกันเขามีเยอะกว่าทรงกลมเขา
ค่ะ
อะไรล่ะเงื่อนไขในการรับประกันการเปลี่ยนการชดเชยค่าแก้ถ้าเกิดพังผืดอย่างเงี้ยนะครับ เขามีมากกว่าเนาะก็มีแบบเงินชดเชยให้ด้วยสำหรับเหมือนแก้ฟรีอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็มันมีประโยชน์มากกว่าอยู่แล้วนะไอ้ตรงหยดน้ำเนี่ยนะครับแต่ว่าไซส์เท่าไหร่เนี่ยก็สำคัญเนาะบางคนหยดน้ำแต่ใส่ใหญ่เกินตัวไปเนี่ยก็เกิดปัญหาหมอก็เจอว่าหลายที่เหมือนเขาตามใจคนไข้อ่ะอยากใส่เท่าไหร่ก็ใส่ไป400เหรอใส่ไป ใส่เท่าไหร่ก็ได้อะไรอย่างงี้ก็จะเกิดปัญหาเนาะ
ค่ะ
แต่ซึ่งเราก็เคยมีประสบการณ์อย่างนั้นเหมือนกันว่าเคยไปปรึกษามา
ใช่
แล้วก็มี
ค่ะ
ยังไงนะครับ
เคย ก็ก่อนหน้าที่จะมาที่ Dreamclinicth อะค่ะเราเคยไปปรึกษากับคลินิกหนึ่งก็คือมัดจำ หมายถึง consult เรียบร้อยแล้วพอไปจริงๆเราไม่ได้เจอคุณหมอเราเจอเหมือนเซลล์หรือว่าผู้ช่วยอะไรเงี้ยพยาบาลที่เขามาวัดไซส์เราเราก็รู้สึกว่ามีความเอะอะค่ะว่าอุ๊ยเขาจะวัดให้เราแบบ แม่นขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็วัดให้เราได้ประมาณ375อย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราถามวิธีการทำหรือ เขาเรียกว่าไง
เทคนิคการทำหรือวางยาสลบหรือแบบ
เทคนิคการทำใช่ ใช่เขาเป็นการวางยาสลบเอ้ย
ไม่
ไม่
ขอโทษค่ะเขาเป็นการฉีดยาชาซึ่งเราก็มีความกังวลเราก็กลัวว่าเราจะตายอันนี้พูดตรงๆเลยเราก็เหมือนกลับมาหาข้อมูลเยอะมากว่าแบบอุ้ยคลินิกเนี้ยเราน่าจะไม่แล้วแหละก็เลยมาหาเรื่อยๆก็จนมาเจอดรีมคลินิกเนี่ย
เพราะว่าตอนแรกอาจจะไม่ได้หาข้อมูลเพียงพอเพราะว่าโฆษณาเยอะก็ไปตามเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ เหมือน เหมือนใช่เหมือนกับว่าพอใจเราอยากทำอะค่ะแล้วเรามีเวลาแค่ช่วงนั้นเราก็พยายามที่จะหาข้อมูลคลินิกไหนที่เราเจอเราก็จะพยายามที่จะไปเข้าไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย ใช่
ก็ถ้าใครที่จะเสริมหน้าอกก็ต้องดูว่าเราต้องเลือกแพทย์เฉพาะทางเราต้องมีการดมยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์อย่างเงี้ยเนาะถึงจะปลอดภัยนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ไม่เอาเรื่องของการฉีดยาชาหรือแค่ให้ยาเบลอๆอย่างนี้ก็ไม่ได้นะอันนี้ก็อันตรายเพราะว่าเดี๋ยวการหยุดหายใจไปหรือว่าเสียชีวิตไปก็หลายคนแล้ว
ค่ะ เสี่ยง
เออก็ไม่คุ้มกันเนาะ
ค่ะ
ส่วนถ้าเรื่องการดมยาสลบแล้วก็ยังจะมีทรงที่มันไม่สวยอยู่ก็มีเนาะเพราะฉะนั้นบางที่หมอก็ คือเขาชอบทรงไม่เหมือนกันแต่ละที่เนาะบางที่ก็คือเน้นใหญ่อย่างเดียวบางที่ก็คือเน้นให้ออกข้างบางที่ก็เน้นให้เป็นบล็อกขึ้นไปบางที่ก็เน้นให้นมมันแฝดติดกัน
ค่ะ อืม
ดูดีๆเนาะเวลาดูรีวิวก็ต้องดูที่เขาแบบใส่เป็นบราหรือว่าชุดที่มันไม่ดันเป็นชุดทางการเป็นถ่ายรูปทางการแพทย์อย่างเงี้ยจะได้ไม่โดนหลอกก็มาดูที่ดรีมคลินิกก็ได้ว่าเวลารูปการรีวิวจริงๆเนี่ยมันควรจะเป็นยังไงเนาะมันควรจะมีรูปทางการแพทย์แบบนี้ด้วยแล้วก็รูปที่เขาใส่สวยๆใส่ชุดสวยๆด้วยนะครับ ก็มาถึงตอนทำมาถึงตอนปรึกษาเนี่ย เราก็คิดว่า350เนาะที่ได้ลองไปนะครับเรามีตัวลองใช่ไหมได้ลองใส่ตอนที่มาคุยกับหมออยู่นานพอสมควรเหมือนกัน
อืม ใช่
ก็คิดว่าให้ไปหลายไซส์260 300อะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่ายังเล็กไปหน่อย
ค่ะก็คุณหมอก็ใจดีนะก็คือแบบให้ลองหลายไซส์จากถ้าจำไม่ผิดก็คือไซส์ที่ใหญ่ที่สุดที่คุณหมอให้ลองก็คือประมาณ 380 แต่เรารู้สึกว่ามันใหญ่เกินไปเวลาที่เราใส่เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ 80 ครับ ก็เป็นทรงพุ่งด้วยนะครับอันนี้ก็เอาแค่ทรงโฟ
ค่ะ
ซึ่งจริงมีการมาปรับอีกนิดนึงตอนช่วงผ่าตัดอีกทีนึงเนาะ
ใช่
เริ่มก็สามารถพยายามจะใส่ให้เยอะที่สุดเท่าที่คนไข้ต้องการได้นะครับ
ค่ะ
โดยที่ยังดูปลอดภัยแล้วก็ธรรมชาติเนาะคือเสริมหน้าอกเนี่ยมันต้องเน้นสวยแล้วต้องปลอดภัยด้วยไม่ใช่แบบว่าสวยแต่แบบ ใหญ่เกินบางครั้งก็จะมีปัญหาชาเต้านมจะชาหัวนมหรือว่านมไหลออกข้างหรือผิดตำแหน่งกันเยอะนะครับ ก็มีอีกเรื่องคือเรื่องกลัวเจ็บใช่ไหมฮะกลัวเจ็บเพ่ราะว่าอะไรที่แบบหลายๆคนเนี่ยไม่ยอมทำนมสักทีเพราะว่าโอ้ก็อยากทำเนาะแต่ว่ากลัวเจ็บกลัวสิบล้อทับ
ใช ค่ะ <laughs> ใช่ ใช่ค่ะประโยคนี้ก็คือได้ยินมา นานมากที่บอกว่าทำนมเหมือนโดนสิบล้อทับแต่ก็คือประสบการณ์ตรงของเราอะค่ะตอนที่ออกจากห้องผ่าตัดพี่พยายามมาปลุกเราว่าคุณบุฟเป้เสร็จแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอฟเฟกต์แรกที่เราทำก็คือแบบมือเรารีบมาจับหน้าอกเลยว่าเอ้ยเรามีนมแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ความรู้สึกที่หลังจากทำอะคือมันจะแค่ตึงๆอะค่ะตึงๆก็คือไม่เจ็บเลยจำความรู้สึกได้ที่ว่าระหว่างทางนั่งกลับบ้านอะนั่งรถกลับบ้านก็คือโทรเมาส์กับเพื่อนที่อยากจะทำหน้าอกเหมือนกันอะ
อืม
มึงไม่เจ็บเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบชิลมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออก็ไม่เหมือนที่เขารีวิวกันไว้เพราะว่ามันขึ้นกับเทคนิคด้วยเนาะ
ใช่ไม่เหมือนเลยใช่ ค่ะ
มีหมอครึ่งหนึ่งทำเจ็บอีกครึ่งหนึ่งทำไม่เจ็บอะเราจะเลือกแบบไหนก็
อืม <laughs>
รีวดูรีวิวดีๆแล้วกันเนาะบางคนก็ทำแล้วก็ยังเจ็บอยู่แม้ว่าเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือ
ค่ะ
ของเราก็ไม่ว่าจะเหนือหรือใต้กล้ามเนื้อนะหมอก็ใช้เทคนิคที่ว่าใส่ให้มันพอดีแล้วก็ยืดเนื้อให้มันเพียงพอนะแล้วก็การส่องกล้องมันจะสามารถยืดได้ดีนะครับทำให้ไม่เป็นบล็อกด้วยแล้วก็ทำให้ความเจ็บลดลงด้วยแล้วก็ปลอดภัยด้วยเนาะจะไม่โดนเส้นเลือดเส้นประสาทอย่างนี้นะ แล้วก็การใส่เดนก็สำคัญมีสายระบายใส่สัก2-3
ค่ะ
วันบางคนกลัวสายเดนใส่จะอันตรายหรือเปล่าเนาะซึ่งอันนี้ก็ยืนยันว่าใส่มาได้ไม่ได้มีปัญหา
ค่ะ
สายเดนเนี่ยมันดีในตอนที่บวม2-3วันแรกเพราะทุกคนน่ะไม่ว่าจะเลือดหยุดดีหรือไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ยนะ2-3วันแรกมันจะมีน้ำข้างออกมาทำให้เกิดการบวมขึ้นมาเสมอนะครับ
ค่ะ
ก็การใส่ไว้ก็ทำให้ปลอดภัยแล้วก็ลดบวมแล้วก็ไม่เจ็บด้วยนะครับ ก็ มีคุณปูเป้ก็มีปัญหาเรื่องกลัวอีกอันหนึ่งก็คือนมอักเสบนมเน่าเนี่ยเหรอครับ
ใช่
ใครคนใกล้ตัวทำมาจากที่อื่น
ค่ะ ใช่ค่ะก็เคยได้ยินมาว่าแบบเออกินของแบบปลาร้าหน้าอะไรเงี้ยแล้วอาหารโปรดเราก็คือปลาร้าส้มตำอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าคือพอเราได้ยินอย่างนั้นเราก็พยายามที่จะเลี่ยงให้มากที่สุดเงี้ยค่ะในระหว่างที่แบบ
อ่า อืม
ยังทานไม่ได้
แล้วก็อย่างอื่นด้วยก็เช่นการดูแลด้วยใช่เพราะว่า
การดูแลใช่ค่ะกินยา
เราต้องมียาฆ่าเชื้อ
ใช่
แล้วก็มาตรวจตามนัดด้วยนะครับอืม
ใช่ค่ะก็ที่นี่ก็คือดีมากตรงที่ว่าคุณหมอ follow up ตลอดเลยก็คือหลังจากที่ทำได้2-3 วันก็ค่ะก็คือให้คุณหมอมาตรวจเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
หนึ่งเดือนก็นัดสัก 4-5 ครั้งเหมือนกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
คือจริงๆแล้วนัดน้อยก็ได้แต่ว่าคนไข้อะต้องทำตัวให้ถูกต้อง100%แล้วร่างกายต้องแข็งแรงเป๊ะ100%ซึ่งมันยากนะในคนไทยบางครั้งนี่คือทั้งการดำเนินชีวิตอาหารการกิน
ค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยบางครั้งผิดไปนิดเดียวมันก็เกิดปัญหาเนาะ คือหมอก็เจอหลายๆคนแหละที่มาพบตอน2 สัปดาห์3 สัปดาห์อย่างเงี้ยนะก็คืออ้าว ใช้แรงเยอะเกินไปนิดนึงเนี่ยผิดท่าไปอ้าวบวมขึ้นมาก็ต้องเจาะน้ำแก้ไขกันไป
อ่า
หรือว่าไปแอบกินอะไรผิดปกติมา
<laughs>
อ้าวมันเกิดปัญหาก็ ให้หยุดยาให้หยุดให้ยาฆ่าเชื้อเปลี่ยนให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นการที่มาตรวจที่เนี่ยก็ค่อนข้างเรียกว่าตรวจกันใกล้ชิดแน่นอน
ใช่ค่ะ
ดูแลแบบตลอดจนกว่าจะดีอ่ะ2-3 เดือนแรกนี่คือต้องตรวจกันถี่มาก
มาบ่อยมาบ่อยจริงๆค่ะ
ใช่เพราะว่าทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะทำผิด เสมอแหละเพราะว่าการปฏิบัติตัวบางที เราก็ทำตามไม่ได้เป๊ะๆ100%แล้วก็ร่างกายของแต่ละคนเราก็ไม่เหมือนกันบางคนนี่ทำอะไรผิดไปนิดเดียวเนี่ยคือร่างกายอ่อนแออยู่แล้วเช่นเป็นโรคซีดมั่งมีปัญหาเรื่องฮอร์โมนผิดปกติหรือว่ามีโรคประจำตัวที่ซ่อนอยู่เราไม่รู้นะเป็นโรค
ค่ะ อืม
หรือบางคนมีแบบโรคตับโรคไตอะไรเราไม่เคยรู้ไม่เคยรู้มาก่อนโรค ตรวจร่างกายก็ไม่เจออะไรเงี้ยนะบางคนก็เพิ่งมาเจอเอาตอนหลังทำเนี่ยก็เกิดปัญหาได้เพราะฉะนั้นการที่มาตรวจเนี่ย ทำให้ชัวร์แน่นอนว่าจะไม่เกิดปัญหาหรือเกิดปัญหาหมอแก้ได้เนิ่นๆเนี่ย มันไม่มันก็กลับมานมนิ่มทรงสวยปกติ
ค่ะ
กลับกันครับ ใครที่ไม่ได้มาตรวจเลยอย่างเงี้ยเราปฏิบัติตัวไม่ดี มาอีกทีนมอักเสบแล้วอย่างที่บอกเนาะคุณโปเป้บอก
ใช่ค่ะ
กินอะไรมาก็ไม่รู้หรือว่า มีเลือดคั่งเพราะว่าเราไม่รู้ว่าร่างกายเราอาจจะไม่ได้แข็งแรงขยับมากเกินไปนิดนึงเลือดคั่งน้ำคั่งกลายเป็นพังผืดก็มีกลายเป็นอักเสบนมเน่าอย่างที่บอกต้องถอดซิลิโคนออกก็เยอะนะ
ค่ะ
อันนี้เราให้ความสำคัญกับตรงนี้ว่าทำนมแล้วยังไงก็ต้องปลอดภัยทำนมเราก็ต้องได้นมอะได้นมที่ดีได้สวยแล้วก็ได้ความนิ่มที่มันดูเป็นธรรมชาติเนาะอันนี้ก็ หลังจากทำมาก็ คือประมาณ2สัปดาห์เนาะมาดูกันอยู่เรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่า2สัปดาห์เราก็สามารถเข้าที่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่จริงจริงๆรู้สึกว่านมสวยตั้งแต่อาทิตย์แรกแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อาทิตย์แรกเลยเนาะ
ใช่ ก็มีแอบแบบใส่ชุดว่ายน้ำนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออาทิตย์เดียวเนาะก็สามารถที่จะแบบแต่งตัวได้บ้างแล้วเนาะอ๋อ
ใช่ ใช่ ใช่อะค่ะใช่แต่ว่าแต่ก็ไม่ลืมที่จะแบบวิธีที่จะต้องใส่บราที่ support บราที่ทางคลินิกให้มาเงี้ยค่ะก็คือต้องใส่แบบสม่ำเสมอด้วย
อืม เพราะว่าทำที่ Dreamclinicth เนี่ย1 ถึง 2อาทิตย์เนี่ยเรียกว่าหายแล้วละหาย
ค่ะ
หายหมายถึงว่าถ่ายรูปได้แต่ว่าอาจจะกิจกรรมอาจจะยังไม่ได้100%ยกของหนักหรือว่าเดินไกลๆยังไม่ได้ ยังต้องพักอยู่แต่ เนื่องจากว่าเทคนิคเราส่องกล้องแล้วก็ทำให้หายไวอยู่แล้วนะครับก็เลยจะเข้าที่ไวเนาะสัก1 ถึง 2สัปดาห์ก็แต่งตัวอะไรสวยได้ตามปกติเลยไม่มีบวมไม่มีช้ำนะครับ โอเคสุดท้ายก็คือได้ผลที่ดีเนาะได้ทรงที่สวยแล้วก็ดูเป็นธรรมชาตินะครับ
ใช่ ค่ะ
feedback จากคนรอบข้างคุณปูเป้เป็นยังไงบ้างนะครับ
ก็ประทับใจอะค่ะก็หมายถึงเพื่อนๆหรือใครก็ตามที่แบบรู้ว่าเราไปทำศัลยกรรมมานะเขาก็มีการมาขอจับว่าเออขอจับได้ไหมทำไมมันนิ่มจังอะไรอย่างเงี้ยทรงสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเรา happy อย่างเงี้ยก็คิดไม่ผิดที่เราเลือกที่ทำกับคุณหมอทรงยศแล้วก็ที่ Dreamclinicth อะค่ะ
อ๋อได้ทรงที่พอใจแล้วก็ไซส์ที่มันพอดีกับเหมือนกับตอนที่เราวัดเลยใช่ไหม
ใช่ ค่ะ มันไม่ได้ใหญ่เกินไปด้วย
เราก็เลยใส่ชุดพวกที่เป็นเสื้อคอลึกหรือว่าแต่งตัวใส่สายเดี่ยวอะไรอย่างนี้ได้สวยขึ้น
มันมั่นใจมากขึ้น ค่ะใช่
แล้วก็ดูธรรมชาติด้วยใช่ไหมครับโดยไม่เป็นบล็อกอย่างที่เรากลัวไว้นะครับแล้วก็ได้
ใช่ค่ะ
ความนิ่มอ่ะเหมือนแล้วก็ความเป็นธรรมชาติเนาะ
<laughs>
สุดท้ายก็คือ ได้ประสบการณ์ที่ดีๆนะจากการเสริมหน้าอกครั้งนี้นะครับไม่เจ็บแล้วก็ได้ทรงที่สวยเป็นธรรมชาติตามที่ต้องการเลยเนาะ สุดท้ายอยากให้คุณปูเป้แนะนำคนที่ กังวลอยากจะเสริมหน้าอกเนี่ยเขาต้องดูอะไรเลือกอะไรยังไงบ้างนะครับก่อนจะเสริมหน้าอกต้องระวังอะไร
ค่ะ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆที่ อยากจะทำศัลยกรรมหน้าอกนะคะว่ายังมีความลังเลหรือยังไม่กล้าทำอะค่ะก็คืออันดับแรกอะอยากให้ลองมา consult กับคุณหมอก่อนนะคะเพราะว่าคุณหมอก็คืออธิบายดีมากว่าอุ๊ยขนาดเราเท่านี้เราควรทำได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะแล้ววิธีในการทำก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยจริงๆนะคะแล้วก็ส่วนในเรื่องของแบบบางทีราคาถูกเกินไปหรือคลินิกที่เราไปหาดูตามอินเทอร์เน็ตเนี้ยค่ะมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะปลอดภัยนะคะก็อยากให้ว่าชีวิตเราชีวิตหนึ่งอะเนาะมันมีค่าก็ลงทุนทั้งทีอะค่ะก็อยากจะให้ทำที่มันปลอดภัยนะคะ
ก็เลือกแพทย์เฉพาะทางแล้วก็ดมยาสลบด้วยนะครับแล้วก็
ใช่ ใช่ค่ะ
ดูรีวิวดีๆด้วยนะครับว่าเขาทำแบบไหนทรงไหนยังไง
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะก็อย่าลืมเอาชื่อคุณหมอไปเช็คในเว็บแพทยสภาด้วยนะคะถ้าหากว่าเพื่อนๆมีความสนใจอยากจะทำศัลยกรรมหน้าอกนะคะ
อ่า เพราะต้องได้ชื่อหมอจริงๆแล้วก็เอาชื่อกับนามสกุลไป
ใช่
search นิดหนึ่งเพราะว่าอย่าเชื่อแค่ใน Google Google นี่
อืม
ข้อมูลเขาแต่งยังไงก็ได้เขียนยังไงก็ได้เนาะเขาทำ SEO มันก็ขึ้นมาแล้วแต่ว่าถ้าข้อมูลแบบ
ค่ะ
จริงๆอ่ะที่เพาะแพทย์เฉพาะทางจริงๆทำแล้วจะปลอดภัยกว่าเพราะว่าเรียนมาโดยตรงนะครับต้องดูในเว็บไซต์แพทยสภาเท่านั้นที่ไม่หลอกนะครับต้องไปเช็คในเว็บไซต์แพทยสภาตรวจสอบรายชื่อแพทย์
ค่ะ
ให้ดูว่าเป็นแพทย์ศัลยกรรมตกแต่งจริงๆนะครับ โอเควันนี้ก็ได้ประสบการณ์ที่ดีจากคุณปูเป้นะครับขอบคุณคุณปูเป้นะครับสวัสดีครับ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอค่ะสวัสดีค่ะ